สวัสดีครับท่านผู้ชมเช้านี้ที่ไร่เคียงดอยนาน้อยจังหวัดน่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศยามเช้าของวันนี้ ซึ่งช่วงนี้ก็สายๆแล้วนะครับ แต่ว่าอยากจะให้ผู้ชมได้ดูว่าสายของวันนี้ หมอกนะฮะ ได้ขึ้นมาที่ใกล้กับบริเวณไร่เคียงดอยนะครับ ตอนสายๆซึ่งเป็นหมอกที่ ออกมานะครับสายหน่อยนะครับวันนี้ ผมอยากจะพาผู้ชมให้ไปดูนะครับใน ทางที่ตะวันตกนะครับ ซึ่งทางไร่เคียงดอยนะครับ หมอกก็จะขึ้นมาทางที่ตะวันตกนะครับ นี่เป็นช่วงที่สายแล้วครับ แดดส่องแล้วนะครับ แดดออกแล้ว วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะครับ ที่เก้า ครับวันนี้แสงแดดส่องแล้ว แต่ก็ยังมีหมอกให้ เห็นนะครับให้ชม นี่คือหมอกยาม สายๆนะครับ เวลาประมาณแปดโมงกว่าแล้วยังมีหมอกอยู่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็หมอกลูกนี้กำลังเคลื่อนนะครับ มาใกล้ๆกับบริเวณที่ ไร่เคียงดอยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะเคลื่อนมาใกล้ๆบริเวณที่ไร่เคียงดอยแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง บรรยากาศเย็นสบายนะครับ ช่วงเช้าๆ บรรยากาศช่วงนี้เป็นบรรยากาศที่กำลังดี ช่วงนี้ไม่ค่อยมีฝนแล้วนะครับ หากท่านผู้ชมมาที่ไร่เคียงดอยก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรติดต่อ ในท้ายคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งท่านผู้ชมสามารถเข้ามา พักโดยการนำเต็นท์มาเองก็ได้นะครับ หรือถ้าท่านผู้ชมคนไหนไม่สะดวกที่นำเต็นท์มาก็สามารถมาหาเต็นท์หรือว่ามาเช่าเต็นท์นอนของทางไร่ของเราได้นะครับท่านผู้ชม เป็นเช้าอีกวันหนึ่งที่หมอกออกมาสายนะครับ ซึ่งหมอกลูกนี้กำลังเคลื่อนเข้ามานะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมในคลิปนี้คงจะยุติแต่เพียงแค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ